เหลือหนึ่งชิ้นที่บาสเนี่ยจะถือเอาไว้ในมือนานที่สุด ดังนั้นจะอมชุ่มโครกชุ่มแหละมากที่สุดนะคะ <laughs> หนึ่งชิ้นสุดท้ายนี้จะเป็นของใคร มาค่ะในอยากโยนเลยเหรอ ในช่วงนี้ท่านจะขอเป็นสิ่งที่ทุกคนมีอยู่ในตัว สิ่งนั้นคือ ฮะ
บัตรประชาชน
อ่ะเงิน หยิบแบงค์ร้อยขึ้นมาค่ะ ขอแบงค์ร้อยแบงค์เดียว เอาถูกต้อง มีตัวเลขอยู่ ข้างบนน่ะ แล้วก็ด้านข้างเนาะข้างบนกับข้างขวาเห็นอยู่ใช่ไหมคะอ่ะ ตัวเลขแรกบาส เลขคี่หรือเลขคู่
ตัวเลขแรก
อ่ะตัวเลขแรกของแถวเนี่ยตัวทุกคนเห็นเนาะแถวข้างบนเนาะเราไล่จากซ้ายไปขวานะคะ แถวข้างบนนะคะ ด้านหน้านะด้านหน้านะคะ ซ้ายไปขวาตัวแรกเลขคี่หรือเลขคู่ เลขคี่ ห้ามเลือกใบใหม่นะ ห้ามเลือกใบใหม่นะ ทุกคน honest นะ เลขแรกเป็นเลขคี่ค่ะ ไหนใครเลขคี่บ้าง
เก็บเลย
เจ๋งว่ะ ห้ามเปลี่ยนใบนะ โอ้โหอันนั้นถือเป็นปึ้งเลยอะเอาใบเดียว เอาใบเดียว
ใครโกงอ่ะ
เออ อ่ะโอเค เลขแรกขอเป็นเลขคี่ค่ะ เลขคี่ ใครเลขคี่ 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 โอเค เลขคี่นะ อยากให้แบบคัดคนแต่ถ้าอยู่ตรงนี้ก็จะแน่นไปเนาะ แต่ทุกคนต้องซื่อสัตย์นะ ขอร้องนะคะ ใบเดียวนะคะ เลขแรกเลขคี่ ต่อมามันจะเป็น ตัวอักษรกอไก่ถึงฮอนกฮูกใช่ไหมตัวต่อมา หรือว่าเป็นเลขกัน เป็นตัวอักษรใช่ไหม ตัวอักษร ช่างมัน เพราะว่ามันกอไก่ถึงฮอนกฮูกมันพูดไม่ได้ก็อ่ะเอางี้ มีใครเป็นตัวขอไข่ไหม เฮ้ย จริงเหรอ ขอไข่เหรอ ขอไข่ปะ แล้วตัวแรกเป็นเลขคี่ปะ มา ออกมาเลย มาตัวนี้เลย มาข้างหน้าเลย ตัวแรกเป็นเลขคี่และข้างหลังเป็นขอไข่ ออกมาเลย กี่คนสองคนนี้นะ อ่ะ มา ตัวแรกเลขคี่ข้างหลังขอไข่ มา มาข้างหน้าเลย มาเชิญค่ะ สี่ท่านนี้เท่านั้นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มาค่ะ เชิญข้างหน้าเลย ยืน ยืนกระจายกระจายกันเลยลูก ยืนกระจายกระจายกันเลย อ่า ยืนในมุมที่หนูอยากเห็นหน้าพี่บาสชัดๆแต่ลูก เอออ่ะเติมตรงไปอีกเผื่อแพ้ให้เพื่อนหน่อย เออ อ่ะสี่คน เชื่อน้ำตาลมา ตัวต่อมา ตัวที่สามนะ ตัวที่สามเป็นเลข คี่หรือคู่
เลข คู่ครับ
คู่
สองรอบเหรอ
คี่หมดเลยเหรอ
เลขศูนย์
เลข เลขศูนย์ เลขศูนย์ถือเป็นถือเป็นคี่หรือคู่นะ
คู่ปะ คู่
คู่ใช่ไหมเออเออ
ศูนย์คือเลขคู่
อ่ะก็อยู่ดอกศูนย์ใช่ไหมแต่นี่คี่หมดเลย แปดอ่ะเลขคู่บ๊ายบาย
คู่ ตกรอบ
อ่ะสามคน ต่อมา สี่ตำแหน่งที่สี่นะ เลขคี่
หรือ
หรือเลขคู่
เอาเลข คู่
คี่ นะดูหน่อย ตำแหน่งที่สี่นะคะหนึ่งสองสามสี่เป็นเลขคู่ คี่หรือคู่ คี่ แปว ด้านข้างคี่หรือคู่ คี่ แปว ดังนั้นก็จะเหลือหนึ่งคนค่ะ หุย
ขอบคุณคร
สุดยอดัมาก
บ
เอา เอามีแลกเปลี่ยนด้วยเหรอเอาตกใจตกใจนะคะ